สิ้นสุดการรอคอย ในที่สุดก็ได้หนุ่มหล่อเด็ดกระซวกใจ เกม กีรดิศ เกริกนวกุล จังหวัดอุบลราชธานี คว้าที่ 1 ได้เป็น The MAN Thailand 2022 คนแรกของโลกและคนแรกของประเทศไทยไปแล้ว ที่สำคัญผู้ชนะจะไปประกวดต่อบนเวทีประกวดหนุ่มหล่อที่ 1 ของโลก มิสเตอร์เวิลด์ เดอะแมนไทยแลนด์ 2022 จัดจบไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ ที่ Space Plus RCA โดยมีผู้ร่วมจัดการสุดปัง คุณหนุ่ย อิทธิกรเจริญการ ประธานจัดงาน คุณนิว กิติเดช ประชานุกูล ผู้ถือสิทธิ์การประกวด และคุณน็อต กฤติน กิจจิศิลปิน ผู้อำนวยการกองประกวด
ครับผมความรู้สึกตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยทำกันเต็มที่ทุกคนครับผมทุกคนสมควรที่จะได้รับรางวัลครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเรา ก็ตื่นเต้นเหมือนเขาเลยครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้รางวัล ก็ทำเต็มที่แล้วครับผม
อ่ะ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็
น้องปอ
ทุกคนตอบคำถามได้ดีมากเลยครับผม ขอบคุณ
ในตอนแรกผมก็คิดแค่ว่าตัวเองวันนี้เรามาทำให้เต็มที่ที่สุดทำดีที่สุดนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องได้ที่1ที่2ที่3 ทำให้ตัวเองภูมิใจเท่านั้นก็พอแล้วครับ
อืม
ผมคิดว่าจุดเด่นก็คือเขากรรมการอาจจะมองที่บุคลิกภาพของทางด้านภายในตัวเรามากกว่านะครับ
อืม
มากกว่า มองเรื่องหน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวยังไงก็ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ช่วยกันตัดสินทุกคนนะครับผม อันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ได้เป็นตัวแทนหนึ่งในเวทีระดับโลกนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะทำให้เต็มที่ครับทักษะหลายๆด้านเลยครับผมทั้งด้านการพูดการเดินหรือแม้กระทั่งการยิ้มอันนี้ต้อง improve ในทุกๆด้านครับผมเรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะครับ เคล็ดลับหลักๆของผมเลยก็คือนอนให้ตรงเวลาครับผมแล้วก็ออกกำลังกายในทุกๆวันง่ายๆแค่นี้เองครับผม
ส่วนผมก็เข้ายิมออกกำลังกายแล้วก็ คุมอาหารบ้างครับผม ครับประมาณนี้
ก็ออกกำลังกายประจำครับแล้วก็พยายามหาอะไรที่มีความสุขครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความเครียดน่ะมันก็ส่งผลต่อผิวพรรณกับหน้าตาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี สื่อช่องทางไหนมาติดต่อผมก็ยินดีครับยินดีแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีผมก็จะน่าจะพักการประกวดไปก่อนแล้วก็ไปเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่
น้องปอค่ะ
ของผมก็เหมือนกับน้องเลยครับผมพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีแล้วก็ ถ้ามีสื่อหรือ ละครหรือหนังซีรีส์เข้ามาก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
สู้ๆเลยแล้วก็ทำให้เต็มที่พยายาม แล้วก็ จะบอกว่าไงดีอะ เราเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศเนาะ เอาเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆครับผม
ปอครับ
เรา
ก็สู้ๆครับเต็มที่เป็นตัวแทนของทั้ง ผู้ที่มาประกวดทั้ง 77 จังหวัดทำให้เต็มที่ครับผมเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะผมแล้วก็พี่เลี้ยงที่ช่วยกันดูแลในวันนี้ช่วยพากันให้ผมเนี่ยก้าวเข้ามาสู่ในวันนี้ได้ยังไงเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพวกพี่ๆไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากๆครับ